ขอเรียนเชิญคุณสนค่ะ เป็นสมาชิกของอาสมสุญญตาเชียงรายอีกท่านหนึ่งนะคะ นะคะคุณสน
ครับ
ขออนุญาตสอบถามนะคะว่าคุณสนเนี่ยได้มาเจอกับธาตุรู้ได้ยังไงนะคะ
อ๋อก่อนนั้นเนาะพูดถึงว่า ก่อนจะมารู้สองได้ก็ตอนนั้นผมก็ ป่วยเนาะป่วยก็ เก็บไม่รอดอ่ะพอดีก็มี แม่สองเนี่ยเนาะ มาชุบชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไปอยู่บนดอยก็คือว่าไม่ได้ทำอะไรก็ไปปฏิบัติเนี่ย ก็ จากที่ว่า ป่วยหนักเนี่ยนะแล้วก็ ไปอยู่บนดอยมันก็ อาจจะเจออากาศดีอะไรดีอะไรแล้วเราไปเจอหลวงพ่ออะไร ก็คือเรื่องธรรมะก็ค่อยจากไม่เป็นไรนะก็มันก็ซึมเข้ามา แล้ว ที่ผมเมื่อก่อนนี่เคยไปเจออาจารย์มงคลเนาะที่ถ้ำผาจมครั้งแรกนะนานแล้ว แล้วผมก็นานแล้วก็นะผมก็ฟังดู เอ๊ะไม่ บางครั้งไม่เข้าใจเลยนะว่ารู้สองเป็นยังไงเนาะ พักหลังเนี่ยอ๋อถึงรู้ว่า อ๋อรู้สองที่ว่า เป็นอย่างนี้เองก็พอจะ เข้าใจครับ
ค่ะแล้วคุณสนมีแนวทางในการปฏิบัติยังไงคะที่ได้พบเจอกับธาตุรู้สองเนี่ยค่ะ
อ๋อ ก่อนผมจะได้มารู้สองเนี่ยเนาะผมก็ ปฏิบัติทางหลวงพ่อมาก่อนเนาะ ที่ก็เข้ามาซึมถึง รู้สองว่า แบ่งแยกไม่ออกเลยว่าการแบ่งแยกรู้หนึ่งรู้สองนี่เป็นยังไง เฮ้ผมคิดแล้วตอนหลังว่าการแบ่งแยกรู้หนึ่งรู้สองเนี่ย มันแบ่งแยกกัน มันเป็นการพูดเราพูดไปเนี่ยได้ยินไปเนี่ยมันเป็นคือการรู้หนึ่งรู้หนึ่งคือวิญญาณขันธ์เนี่ย มันรับรู้ การทำงานอะไรเนี่ยใช่ไหม รู้สองมันก็เป็นตัวรู้ มันรู้มันซ้อนรู้ตลอดเวลาผมฟังดูนะ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็อีกทีหนึ่งก็ว่าเอ๊ะ เขาว่าเอ๊ะผมจำว่ารู้สองมันมาได้ยังไง
อืม
แต่ผมมันจะรู้มันเป็นตัวเองเราเลย
อืม
มันจะรู้อะไรเองเลยเอ๊ะ ว่าเอ๊ะ บางคนเนี่ยบางคำใหม่ๆเนี่ย ฟังไปเนี่ย อาจไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเดียวกัน
อืม
นะ แต่มันแยกออกมา รู้สองรู้มันเอง
อืม
ขนาดนี้นะครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
สาธุ
ค่ะก็
ใช่
ว่าแล้วไอ้วิญญาณขันธ์เนี่ย มันรู้
อืม
รู้แล้วดับ
ถูกต้อง
รู้แล้วดับ
ถูกต้อง
มันรู้ทาง ตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม อืม
นะครับก็นี่ครับก็ถึงว่าได้ศึกษามาเนี่ยเนาะแล้วก็ธาตุรู้เนี่ยนะผมดูแล้วว่า มันเปรียบเสมือนว่า เป็นพุทธะครับเป็นผู้รู้ครับใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
สาธุครับ
ค่ะก็ เดี๋ยวจะก็รบกวนอาจารย์มงคลอย่างนี้ถูกต้องไหมคะอยากเพิ่มเติมตรงไหนไหมคะ
ถูกต้องครับคือเขาได้เห็นสิ่งที่มันเป็นของไม่เที่ยงก็คือตัววิญญาณขันธ์และในขณะเดียวกันเนี่ยเขาได้เห็น
ครับครับครับ
background อันได้แก่ธาตุรู้เนี่ยซึ่งมันซ้อนวิญญาณขันธ์คือตรงนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยในการที่จะเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องธาตุรู้มันจะเห็นสิ่งถูกรู้และก็ธาตุรู้ซึ่งเป็นตัวที่ไม่เกิดไม่ดับแล้วมันจะเห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเบื้องต้นก็เห็นสิ่งที่มันถูกรู้ที่มันเกิดดับไปก่อนแต่พอเราเห็นไปนานๆเนี่ยเราก็อย่าไปสนใจสิ่งถูกรู้มันให้มาอยู่กับธาตุรู้ อยู่กับธาตุรู้เนี่ยมันจะไม่เกิดไม่ดับแล้วมันจะเป็นความสุข นะมันจะไม่ทุกข์เพราะไอ้ความทุกข์มันอยู่ที่สิ่งถูกรู้เนี่ยแหละพอเราเห็นอะไรปุ๊บเราจะไหลไปกับการปรุงแต่งเนี่ยมันจะทุกข์แต่ถ้าเราสักแต่ว่าเห็นนะมาอยู่กับธาตุรู้เราจะไม่สนใจสิ่งถูกรู้เนี่ยเพราะไอ้สิ่งถูกรู้เนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันจะทำให้เราทุกข์เราก็ไม่ไปสนใจมันเนี่ยแหละอยู่กับธาตุรู้เนี่ยเราจะพบกับสันติสุขที่แท้จริงครับ
อืมค่ะ
สาธุ
ครับ
แล้วคุณสนคะขออนุญาตคำถามสุดท้ายค่ะหลังจากที่ได้พบกับธาตุรู้นะคะชีวิตเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
ครับ เปลี่ยนแปลงมากครับ เปลี่ยนมากเลยครับจากคือว่าผม
งั้นขอเป็นเรื่องแบบการเจ็บป่วยดีกว่า
ก็ ครับครับ
ว่าแต่ก่อนที่รู้ยังไม่รู้จักธาตุรู้ค่ะเจ็บป่วยแล้วรู้สึกยังไงแล้วหลังจากที่รู้จักธาตุรู้เนี่ยความเจ็บปวดเนี่ยมันยังไงคะเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
ครับ อ๋อ ครับแต่ก่อนนี้ก็การเจ็บป่วยก็เราไม่เข้าถึงรู้สองเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คือการเข้าถึงรู้สองแล้วคือว่าเราปล่อยคล้ายๆปล่อยวางใช่ไหม
อืม
แล้วก็คือเราไม่มีการปรุงแต่งเข้ามา
อืมใช่
และตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ
ใช่
ช่วยได้เยอะเยอะมากเลยครับว่ารู้สองเนี่ยฮะ
ค่ะ แล้วแต่คือความเจ็บยังมีอยู่แต่ว่าเรา
น้อยครับมีอยู่แต่น้อยครับ
มีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ไปยึดมันว่าเป็นเราความ
ครับครับมันไม่เป็นเรา
ใช่ใช่
ทุกข์ของ
ก็เหมือนอาจารย์มงคลนะครับบอกว่า นี่อะไรมือป่ะรู้ว่ามือแต่มันไม่ใช่ของเรา
อืม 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 อืม
ครับครับไม่ใช่ของเรา
ประมาณนี้
ครับครับครับ
อืมอืมอืม
โอ้สาธุมากค่ะชัดเจนค่ะก็กราบขอบคุณคุณสนมากชัดเจนนะคะ
ครับครับ ครับ
ชัดเจนมากเลยชัดเจนเลย
โอ้ ค่ะขอบคุณค่
เออชัดเจน
สาธุครับ
ะ
สาธุครับ